รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการทำงานทำเงินกับผมใหม่วุฒิชัยพึ่งแม้นะครับ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ เพราะว่าคุณณัฐพัฒน์สุวรรณโน งานเยอะขึ้นครับ ติดภารกิจ ผมก็เลยมารับช่วงต่อนะฮะในรายการทำงานทำเงินนั่นเอง ซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกคืนวันจันทร์ ช่วงเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีทางททบ 5 ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจหนึ่งครับสำหรับคนที่รักสุขภาพ ซึ่งธุรกิจนี้นะครับสามารถสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำกับธุรกิจค็อกเทลผักไฮโด ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ Mr. salad ครับซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามผมไปทำงานทำเงินกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจค็อกเทลผักไฮโด ภายใต้แบรนด์ของ Mr. salad นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณอ้ำชิสนุพงศ์บุญร่วมครับ สวัสดีครับคุณอ้ำครับ
สวัสดีครับ
ผมต้องขอถามก่อนเลยนะครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยของคำว่า Mr. salad เนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
คือมันเป็นชื่อที่คิดแล้วมันเรียกง่ายครับจำง่ายแล้วมันเรียกติดปากด้วย Mr. salad
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ
ไม่มี
คุณอ้ำเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีครับ <laughs> ไม่มีเลยคือนึกขึ้นมาแล้วแวบมาในสมองเอ๊ะจะใช้ชื่ออะไรดีโอเคขายสลัดเออ
<laughs>
Mr. salad แล้วกันจะได้จำง่ายหน่อย
อ๋อ
ครับผมนั่นเอง
คือคิดมาชื่อแรกเลยแล้วก็ได้เลย
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับชื่อนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงลึกนะฮะกับธุรกิจนี้นะครับผมต้องถามก่อนครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรล่ะครับ
ครับผม ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรก็จริงๆผมทำธุรกิจส่วนตัวมาตลอดตั้งแต่อยู่ที่จันทบุรีสมัยก่อน
อืม
ก็ทำพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายส่งโรงเรียนใช่ไหมฮะแล้วก็พอดีต้นไข้หวัดนกระบาดก็เลยต้อง
อ๋อ เออ โอ้โห ช่วงนี้วิกฤตเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผมเลยต้องย้ายจากกลับมาอยู่กรุงเทพนะฮะอยู่ได้สักพักหนึ่งก็ไปทำร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ซันพลาซ่า
อืม ครับ
ครับแล้วก็ขายสลัดไปด้วยนะฮะทีนี้ผมว่าทำไปทำมาอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ค่อย
อืม
work เท่าไหร่เพราะว่ามันคนตลาดมันคู่แข่งมันเยอะฮะจากคำละ 15 บาทหรือคำละ5
อืม อืม
บาท
เออเออ
ก็เลยบอกเออต้องเปลี่ยนอย่างอื่นทำละแล้วเพื่อนเขาชวนมาขายบอกเออเอาสลัดเป็นจริงจังไหม
เออเออเออ
ใช่ไหมก็เลยเออไปเรียนทำน้ำสลัดมาตอนแรกเนี่ยไปดูสูตรน้ำสลัดเนี่ยทั่วไปมันจะมีไข่
อืม
แล้วก็เอ๊ะมันอ้วนมันผอมตรงไหนอะทำสลัดมันไม่ผอม
นั่นน่ะสิมันก็มีทั้งไข่มีทั้งน้ำมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยไป หา search หาดูข้อมูลจนได้มาว่าที่มาของน้ำสลัดไม่ใส่ไข่
อ๋อ
นะครับได้สูตรมา
ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย
ใช่ครับใช่ครับจาก
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่ขายไก่เนี่ยขายดีไหมฮะ
ครับ ก็ดีนะ30โรงเรียนในจันทบุรีส่งคนเดียวเลย
โอ้ <laughs> เจ้าเดียวเลย
เจ้าเดียวเลยใช่ครับผม
คือส่งทุกครบโรงเรียนเลย
ทุกโรงเรียนเลยยันตราดแสนตุ้งนู่นนะครับตอนสุดท้ายมาแล้วมันไม่ไหวเพราะว่าไข้หวัดนกระบาด
อ๋อ
<laughs> ก็เลยต้องกลับมาอยู่กืรุงเทพเนี่ยฮะ
อ ม พอจำได้ไหมฮะตอนนั้นที่ขายไก่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตกได้วันเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งก็ประมาณ10,000 กว่าบาท
โห
น่าจะวัน ขับรถ
30 โรงเรียน
30 โรงเรียนใช่ครับผมวันหนึ่งก็น่องละ5 บาทนะครับวันหนึ่งเป็นพันเลย2-3,000น่อง
คือส่งแค่ครั้งเดียว
ใช่ครับส่งช่วงเช้าตี 4ออกส่ง
อืม
ใช่ไหมเสร็จ11 โมงบ่าย 3วนเก็บ
ครับ
ครับถ้าเหลือรับคืนหมด โรงเรียน
<laughs> แล้วหลังจากนั้นก็คือมาพบการทำอาหารญี่ปุ่น
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็คือซูชิ
ใช่ครับ
ซูชิขายดีไหมครับ
ซูชิขายมันก็ไม่ดีมากครับไม่ถึงกับเวอร์คือแต่ขายได้แต่ไม่ถึงกับเวอร์ดีเวอร์มากคือวันหนึ่งได้รายได้สักประมาณ1,000-2,000
อืมอืม
บาทนั่นเองไม่เยอะ
อืมอุ้ยก็หายไปเยอะเลยนะ
ไม่สูงมาก ใช่ครับผมขายไปเยอะ
จากไก่ทอดที่หมื่นกว่าบาทมาเป็นซูชิเหลือพันกว่าบาท
ครับผม ฮะ ใช่ครับผม
เออแต่ว่าคือหลังจากที่ขายซูชิแล้วเนี่ยก็มาค้นพบ
ฮะ ใช่ครับ
กับธุรกิจนี้เป็นการทำ
ค่ะ ทำสลัดใช่ครับ
สลัด ตอนแรกเลยแรกเริ่มเลยเนี่ยคือทำมารูปแบบนี้เลยป่ะครับ
ไม่ตอนแรกเลยใช่ไหมครับมีคิดไว้หลายแบบฮะคือคิดทั้งเป็นอาหารกล่องเป็นเบนโตะที่จะส่งไปให้กับลูกค้าด้วย
อืม อ่า ที่มันเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับทีนี้เราหุ้นตรงนั้นมันแตกก่อนเพราะว่าตอนแรกนี่จะทำส่งโรงพยาบาลเพื่อนมีลูกค้าที่เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลนะฮะแล้วเขาก็มีช่องทางที่เอาเข้าไปได้ทีนี้พอหุ้นแตกกับเพื่อนคนนี้มาเราก็เลยมาลดไปลดมาเออเหลือสลัดอย่างเดียวก็พอแล้วเพราะคนทำไม่มีมีคนทำไม่กี่คนเองฮะ
อ่า อืม ครับ เออ อ๋อคือคนงานเราน้อย
ใช่ครับผมค่ะลง
นะ แล้วก็ซูชินี่เลิกทำเลยไหมฮะ
ซูชิเลิกทำเลยครับผมเพียงแต่ว่าจับมาประยุกต์กับเป็นสลัดเพราะว่าผมไปติดต่อตลาดนะฮะอยากจะให้เข้าไปขายตลาดเป็นสลัดที่ตลาดเขาไม่รับเพราะว่าสลัดเนี่ยมันเยอะแล้วในตลาด
อืม อืมอืมอืม ตอนนั้นตลาดที่ขายนี่คือที่ไหนนะครับ
อยู่ตรงสายสองครับเซฟอี
อืมก็คือเขาก็ไม่รับ
ฮะตลาด ใช่ครับเพราะว่าเขากันให้กับลูกค้าเก่าของเขาอยู่แล้วนี่ก็ว่ากันไม่ได้เพราะเขามีตลาดขายอยู่เก่าแล้ว
อืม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  อืม
แล้วก็บอกงั้นผมไม่ขายสลัดผมขายค็อกเทลผักแล้วกัน
เออคิดใหม่เลย
ค็อกเทลผักใช่ครับผมคือมันความสะดวกคือหนึ่งเลยไม่ซ้ำใครเลยเป็นตอนแรก
เออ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 
นะฮะและอีกอย่างคือพอดีคำหยิบขึ้นมาปุ๊บจิ้มเสร็จเข้าปากแล้วเคล็ดลับง่ายๆคือไม่ต้องใช้น้ำสลัดเยอะ
อืม อ๋อ
ถ้าขายเป็นถ้วยๆเนี่ยคือมันจะเปลืองน้ำสลัดมากใช่ไหมฮะเวลาทาน
คือมันต้องคลุกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วมันต้องให้น้ำสลัดเขาเยอะไม่งั้นก็ไม่พอความต้องการของลูกค้าเพราะไปเสร็จไม่ทั่วก็ไม่อร่อย
แล้วก็ต้นทุน
ใช่ต้นทุนก็จะสูงขึ้นกำไรจะน้อยลงถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จต้นทุนต่ำกำไรสูงครับเพราะว่าน้ำสลัดเราใช้แค่ครึ่งถ้วยเองจริงๆแล้วถ้วยหนึ่งออนครึ่งถ้วย
อืม ครับ อ๋อครึ่งถ้วย
ครับใช่ครับผม
ก็คือแพ็คมาแบบนี้เลย
ใช่ครับเป็นแพ็คนี้เลยพร้อมเลยใช่ครับแต่เวลาขายจริงเนี่ยลูกค้าก็จะให้เลือกได้ฮะว่าจะเอาน้ำซอสอะไรแล้วเราก็หยิบใส่ทีหลังได้ไม่เป็นไร
พร้อมพร้อมพร้อมทานเลย อืม อืมครับแล้วอย่างนี้เนี่ยคือนอกเหนือจุดเด่นที่แบบเราสามารถสะดวกในการทานแล้วเนี่ยยังมีอะไรอีกไหมครับ
ฮะ ครับผม ฮะ ก็รสชาติของน้ำสลัดครับ
อา
รสชาติน้ำสลัดเนี่ยเราไม่ห่วงเครื่องปรุงนะฮะคือใส่แต่แล้วเราจะคัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นที่เป็นชั้นดีจริงๆถ้าเกรดเอจริงๆอย่างพริกไทยดำเนี่ยก็จะต้องเป็นพริกไทยของตามือที่หนึ่งเท่านั้น
อือฮึ ครับ อืม อืม
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ไม่ใช้หรือถ้าไม่มีก็คือเรายอมไม่ขายดีกว่า
เออเสียลูกค้าใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ครับผมใช่ครับยอมที่จะบอกลูกค้าเลยอย่างวาซาบิเนี่ยก็นำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆอย่างเป็นที่
อือฮึ
ทอดกระเทียมก็เป็นทอดกระเทียมที่นำเข้าจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าไม่มีก็คือแจ้งเลยว่าไม่ขายวันนี้หยุดเลย
โอ้ เออก็ถือว่าเอาลูกค้าไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือหาแต่ของดีๆให้ลูกค้าดีกว่า
อืม ครับเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยคือพอเรามาสมัครเป็นแฟรนไชส์แล้ว
ครับ ครับผม
มีวิธีการสอนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะลงมือเข้าครัวเลยดีกว่า
ครับได้เลย <laughs> ได้เลย
<laughs> มาสอนวิธีการทำนะฮะว่าธุรกิจนี้เนี่ยทำยังไงยากแค่ไหนติดตามกันช่วงหน้าครับ
ฮะ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
คุณผู้ชมครับเมื่อเบรกที่แล้วเราได้พูดถึงที่มาที่ไปของธุรกิจนี้แล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักเจ้าของของเจ้าของธุรกิจนี้อีกนะครับนั่นคือคุณไอซ์นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไอซ์ครับผมอยากจะทราบนะฮะก่อนที่เราจะลงมือทำสำหรับสลัดที่เป็นค็อกเทลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องถามก่อนครับว่ารูปแบบของน้ำสลัดเนี่ยที่วางเรียงรายเลยเนี่ยมันมีกี่ประเภทเหรอครับ
มี18รสค่ะ
โอ้โห18รสเลย
ค่ะใช่ค่ะ
พอจำได้ไหมฮะว่ามีรสอะไรบ้างอะครับ
ก็มีเสาวรสค่ะซีซ่า
อืม อันไหนครับ
มัสตาร์ด spicy อันนี้เสาวรสค่ะ
เสาวรสคือตัวนี้
ค่ะ มัสตาร์ด spicy ค่ะ
มัสตาร์ด spicy ครับ
อันนี้ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
ค่ะ อันนี้ ผลไม้รวมค่ะ
ผลไม้รวมจะเป็นสีชมพูแบบนี้
ค่ะแล้วก็มี
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีก
อันนี้ก็จะเป็น มีโยเกิร์ต blue ค่ะอันนี้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
อืม
อันนี้งาดำ
โอ้โห
ค่ะ
คือเลือกทานได้แบบไม่จำเจเลยแต่ว่าหลักๆเลยเริ่มต้นพอทราบไหมครับว่ารสแรกเลยที่เราทำคืออันไหนครับ
ใช่ค่ะ เป็นพริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ค่ะใช่
แล้วก็เป็นสูตรที่ขายดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีการทำเนี่ยยากไหมฮะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเราได้ทราบแล้วนะ18รสชาติด้วยกันเลยนะฮะสำหรับ น้ำสลัด
ค่ะ
ที่จะต้องเอามาเทกับตัวผักสลัดที่เขาต้องทำเป็นค็อกเทลใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือเป็นแบบนี้ค่ะ คือเอาจิ้มได้เลย
อ๋อ มันจะเป็นเซตแบบนี้คุณผู้ชมคือจะเป็นคำที่เราสามารถทานได้เลย
ค่ะใช่ ค่ะ
แบบนี้ก็คือจะมีประมาณกี่คำครับ
มี6คำค่ะ กล่องหนึ่งค่ะ
6 คำ แล้วก็พร้อมกับถ้วยของน้ำสลัดอันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็บวกกันไปอันนี้ราคากี่บาทครับ
ค่ะ อันนี้50 บาทค่ะ
50 บาท1 2 3 4 5 6 6 คำ
ใช่
เฮ้ยก็ตกแล้ว ราคาก็ไม่ถึง10 บาทนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปกติคือเวลาเราทานเนี่ยคือเราต้องแบบใส่จานแล้วก็ทานแล้วแบบ
ไม่ค่ะคือเปิดแล้วก็จิ้มได้เลย
อ๋อ
คือสะดวก ค่ะ
คือมันเป็นจุดเด่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมขอลองเปิดดูได้ไหมครับอันนี้คือทำสำเร็จแล้วนะ
ได้ค่ะ
นี่ หิวมือสั่นเลยอะ
<laughs>
อันนี้คือเสร็จแล้วอันนี้คือราคา50 บาท
ใช่ค่ะ
พร้อมกับน้ำสลัดนะครับแล้วก็ทานเป็นคำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกัน
ได้ค่ะ
นะว่ากระบวนการวิธีการทำทำยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรกันบ้างมีอะไรบ้างครับคุณไอซ์
ถ้าเป็นแบบไส้ก็จะมีแครอทแตงกวาค่ะปูอัดแล้วก็ไส้กรอกหรือจะเป็นไข่หวานก็ได้ค่ะแล้วก็เป็นปลาแซลมอน
อ๋อก็มีไส้ที่แบบหลากหลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเป็นปลาแซลมอนนี่ก็จะ up ราคาขึ้นไปหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
ราคาต้นทุนก็จะแพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้คือ
อันนี้คือเอาไว้ห่ออะค่ะ
เอาไว้ห่อจะมีแครอท
ค่ะเป็นแครอท ไอ้นี่ขนมปังโฮลวีตค่ะ
ขนมปังโฮลวีต
อันนี้สาหร่าย
สาหร่าย
แล้วก็ไอ้นี่ใบเมี่ยง
อ๋อใบเมี่ยงคล้ายๆกับ
เนี่ยแป้งแหนมเนืองค่ะ
อ๋อ
ใช
เหรอ่ แล้วก็เอามาประยุกต์กันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าว่าวิธีการทำจะยากยังไงอันนี้เราจะทำสูตรไหนครับ
ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
วิธีขั้นตอนทำยังไงครับเดี๋ยวสอนผมทำไปด้วยได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ได้ค่ะ อันนี้เป็น
เราเริ่มจากสาหร่า
สาหร่ายค่ะ
ยนี่
ผักค่ะเราจะเด็ดตรงแบบนี้
แล้วก็ผัก นี่คือเรารับมาจากไหนครับ
เรามีฟาร์มของเราเองค่ะ แล้วก็
คือดีลกับเขาไว้แล้ว
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าเข้ามาสมัครแฟรนไชส์กับเราอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็
อือหือ
จะโยนให้เขาเลย เราก็มีฟาร์มของเราให้เขาไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โหดีลให้เขาอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นสาหร่ายหลังจากนั้นก็เป็นผัก
อันนี้ผักค่ะ
ผักนี่คือยังไงฮะต้องแบบเขาเรียกอะไรเป็นกระจุกแบบไหนฮะ
ค่ะใช่ค่ะต้องเด็ดต้องแบบว่า แบบนี้ค่ะ
คือผักมันจะมา ประมาณนี้แล้วเราก็มาเด็ดเด็ดให้มันเป็นแบบ
ใช่ใช่
เป็นคำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ประมาณแค่นี้ค่ะ
อ๋อแค่นี้ ผมทำถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ แบบนี้เสร็จ
แบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาวางตรงนี้ค่ะ
วางอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นคือ
คือหยิบอย่างละอันนะคะถ้าไส้ถ้าเราเป็นปูอัดก็คือปูอัดไปเลย
อ๋อ
ถ้าเป็นไอ้นี่ก็เป็น ไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกไปเลย
แต่คือหลักๆก็จะมีแครอทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหลักๆใช่
มีแครอทแล้วก็มีแตงกวาต้องใช้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนั้น
แล้วก็
อันนี้ผมทำไส้กรอกหลังจากนั้นวางเสร็จปุ๊บ
พันค่ะ
มันคล้ายๆกับทำซูชิเลยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องมีน้ำต้องมีอะไรแตะไหมฮะ
ค่ะแตะตรงนี้ให้มันติด
วิธีการทำก็ไม่ยากนะคือแบบ อย่างนี้เสร็จแล้วก็แตะน้ำเหรอครับ
แตะน้ำตรงขอบมันค่ะ
ตรงขอบให้มันติดกัน
ใช่ค่ะ
นี่ผลงานชิ้นแรกของผม อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอครับ
ค่ะเสร็จแล้วแต่พยายามเอาไอ้ตรงนี้เลยขึ้นมาหน่อยนึง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> ต้องดันออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ให้มันดูน่าทาน
ใช่
จัดเรียงหน่อย
ค่ะ
อันนี้คำแรกของผมออกมาโอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ให้สักแปด
8 อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำใช่ไหม
ค่ะ
ขั้นตอนเนี่ยมันก็ไม่ยากเลย อย่างนี้คือเวลาใครที่มาเรียนเนี่ย เรามีวิธีการสอนให้เขาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์นี่คือเตรียมให้หมด
เตรียมเราเตรียมให้หมดเลยค่ะ ก็คือมาแต่ตัวแล้วเราก็สอนให้
ครับ
บางที่แบบว่าไกลๆหน่อยเป็นต่างจังหวัดเราก็มีแผ่นซีดีอะค่ะ
อืม
เป็นซีดีแล้วส่งให้เขาถ้าเขา
เราอัดวิธีการทำให้เขาแล้วก็ส่งไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเขาไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามหรือว่ามาเรียนกับเราที่นี่ได้
ก็คือรวมทั้งหมดเลยค่าคอร์ส
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มันก็จะทำแบบนี้ ผมทำแล้ว ผมก็ต้องทาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลือกให้ผมสักน้ำสลัดสักอันหนึ่งครับ
ชอบแบบไหนอะคะแบบเผ็ดๆหรือว่า
เอาไม่เผ็ดไม่เผ็ดครับ เอาแบบว่ากลางๆครับ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้คือโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
ค่ะ
วิธีการทานนี่คือยังไงนะครับ
เปิดเลยค่ะ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อคือใช้จิ้มเหรอครับ จิ้มแบบนี้ แล้วก็ทานได้เลย ใช่ไหม อืมรสชาติมันกลมกล่อมมาก
อันนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้เป็นงาดำ
อันนี้เป็นงาดำนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ อันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
คือแบบมันเข้ากันมากเลยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมเวลาทานพวกเป็นสลัดที่มันเป็นจานอ่ะ มันจะแบบไม่ทั่วถึง
ใช่
ส่วนผสมทุกอย่างมันไม่ค่อยแบบเข้าคลึงกัน
ค่ะ
อืมอร่อย
อันนี้คือซื้อแล้วก็ทานได้เลย แต่ถ้าเป็นสลัด mix อะค่ะ เราต้องเอากลับมาบ้านแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะอะค่ะ
อืม
ใช่ อันนี้เราซื้อแล้วนั่งทานได้เลยสบาย
คือมันสะดวกสบายนะอ่ะก็เรียกว่าใครที่อยากจะเรียน
ใช่ค่ะ
หรือว่าสนใจหรือว่าอยากจะทราบนะครับว่าราคาคอร์สเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เรากลับมาติดตามกันเดี๋ยวผมจะไปสอบถามพี่อ้ำ
ได้ค่ะ
สำหรับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับคุณไอซ์มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาเจอกับผมใหม่เหมือนเดิมครับ ในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับ ถ้าเอ่ยถึงคำว่าขอบคุณแล้วนะฮะคนไทยเชื่อว่าคำว่าขอบคุณในการซื้อสินค้าหรือว่าการขายสินค้านะฮะก็จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วย และก็ความเต็มใจที่พ่อค้านั้นอยากจะบอกด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับวิธีการส่งทิ้งทวน ไม่ว่าจะเป็นจดหมายต่างๆนะครับซึ่งยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไป การส่งขอบคุณก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับเป็นการส่งอีเมลไปขอบคุณลูกค้า ซึ่งหลายคนนะครับก็ยังไม่รู้หลักการครับว่าเอ๊ะจะเขียนขอบคุณยังไงดี วันนี้ครับผมมีข้อความสั้นๆนะครับมาบอกกันด้วยครับ อย่างแรกเลยคือรูปแบบของการเขียน คุณควรที่จะเขียนในภาษาของตนเอง ไม่ทางการจนเกินไป หรือว่าเขาอ่านแล้วรู้สึกมันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะครับ หรือว่าใส่ลูกเล่นไปนะครับ ให้มันมีเสน่ห์ที่เป็นร้านของคุณ อาจจะเป็นโลโก้ที่บ่งบอกนะฮะว่าเป็นสัญลักษณ์ของร้านของคุณนั่นเองครับ หรือบางทีเนี่ยอันนี้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ ตัว emotion ต่างๆนะฮะอันนี้ไม่ควรนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการรกหูรกตานั่นเอง เขาก็อยากจะอ่านอะไรที่สบายๆครับ และที่สำคัญครับคือการส่งด้วยวิธีการขอบคุณนะฮะผ่านทางอีเมลต่างๆ จะเป็นการสร้างความสนิทสนมนะครับให้กับลูกค้าและก็พ่อค้าแม่ค้าอีกด้วยนั่นเอง แล้วก็อันนี้เนี่ยกาดอกจันเลยนะ คุณเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช็คทวนหน่อยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสะกดก็ดี และที่สำคัญมากกว่านั้นครับ คือชื่อของลูกค้าควรที่จะตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆนะฮะที่ควรที่จะตรวจสอบด้วยนั่นเอง แล้วก็คุณขอบคุณไปแล้ว แต่อย่าลืมนะฮะอันนี้ครับ พัฒนาสินค้าหรือว่ารักษาระดับคุณภาพสินค้าของคุณให้ดี และจะทำให้ลูกค้าของคุณนั้นกลับมาใช้บริการอีกครั้งอย่างแน่นอนนั่นเองครับ และนี่นะครับก็ถือว่าเป็นหลักการง่ายๆนะครับในการขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกๆคนที่ให้ไว้วางใจกับร้านของเรานั่นเองสำหรับในครั้งหน้าครับผมจะมีเคล็ดลับอะไร สามารถกลับมาติดตามกันได้ครับ ในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงมือทำแล้วนะฮะแล้วก็ทานฝีมือตัวเองเนี่ยต้องบอกครับว่าอร่อยมาก
ครับผม
<laughs> แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมจะมาถามถึงเรื่องของอุปสรรคก่อนดีกว่า
ครับผม
วิธีการที่คิดออกมาเป็นรูปแบบนี้เนี่ยแรก
ครับ
ๆ มีอุปสรรคไหมครับ
ก็มีบ้างครับมีในเรื่องของผักการหาผักให้กับลูกค้าเพราะว่าบางทีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดการขนส่งผักจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดมันค่อนข้างไกลกว่าจะใช้เวลาในการหาผักในพื้นที่ได้เนี่ยก็พอสมควรเหมือนกันนะ
อืม อืม ถ้าส่งจากที่นี่ไปต่างจังหวัดก็เหี่ยวแห้งไม่สดอีก
ใช่ครับ ใช่ไม่สดใช่ครับผมก็คือสุดท้ายมาต้องใช้วิธีที่ให้ลูกค้าเนี่ยช่วยวิ่งหาอีกแรงด้วยแล้วเราก็ช่วย search หาอีกแรงด้วยคือช่วยกันทั้งสองทาง
อ๋อเรา support เขาอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมก็คือไปดีลในพื้นที่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วอย่างพวกน้ำสลัดอย่างเงี้ยฮะเราจะมีวิธีการส่งเขายังไงครับ
ผมใช้บริการขนส่งของเอกชนนะฮะ
อืม
ถ้าส่ง Kerry Express ได้ก็ส่ง Kerry Express แต่ถ้ามันราคาสูงเกินไปก็อาจจะใช้เป็นพวกขนส่งพวก เป็นบขสเป็นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ใช้หลายที่อยู่เหมือนกัน
คือเขาสั่งวันนี้ปุ๊บเขาจะได้วันไหนล่ะครับ
ครับ ถ้าสั่งวันนี้ใช่ไหมฮะโดยสั่งวันนี้ไม่เกินวันมะรืนครับ
อืม
3 วัน
ก็ประมาณ3วัน
ใช่ครับผมโดยทั่วไปแล้วดีลของผมจะเป็นชำระเงินก่อน10 โมงวันนี้
อา
วันนี้จะส่ง
อืม
อย่างช้าคือวันพรุ่งนี้
อ
รับของไม่เกินวันมะรืนโดยทั่วไปแต่ส่วนใหญ่จะส่งทันประมาณมะรืนมากกว่าฮะ
ืม ก็คือตัวแทนเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าแต่ละพื้นที่ที่เขาขายเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
จะมีปริมาณการขายมากน้อยแค่ไหนเขาจะสั่งล่วงหน้าเราไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ค่ะใช่ครับผม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดตลาด
ใช่ครับนอกจากว่าถ้าด่วนจริงๆก็จะส่งรถทัวร์ให้อันนี้ต้องบอกกันก่อนว่าถ้าด่วน
อ๋อ โอ้
บอก
support เขาหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับก็คือช่วย <laughs> เยอะครับ
<laughs> พูดถึงธุรกิจนี้หน่อยดีกว่าอย่างบางคนแบบตอนนี้เนี่ยอาจจะเบื่องานประจำแล้วก็หันมาทำธุรกิจนี้ธุรกิจแฟรนไชส์นี้นะครับ
ครับผม ครับ ฮะ ครับผม
มันมีค่าลงทุนอะไรบ้างอะครับ
ก็ตอนนี้15,000 บาทครับ
15,000 บาท
ฮะ
ได้อะไรบ้างครับ
น้ำซอส18 กิโลนะฮะ
18กิโลเริ่มต้นเลยใช่ไหมอันนี้
เริ่มต้นเลยครับผม18 รสชาติ18รสชาติละ1
อืม
กิโล18 กิโล
โอ้โฮ คืออย่างละ1กิโล
ใช่ครับผม
คือที่ผมได้ทานไปเมื่อสักครู่นี้เกือบเกือบครบแล้ว18รสชาติ
<laughs> ครับผม
สอนให้หมดทุกรสเลยเหรอครับส่งให้หมดทุกรสเลย
เรา ส่งหมดทุกรสใช่ครับผม
อื
ฮะ
ม
แล้วก็เป็นพวกบรรจุภัณฑ์1 ลังนะครับกล่องสลัดมิก100
ครับ
ชุด
อืม
ถ้วยน้ำซอส400 ใบ
อืม
เครื่องสลัดน้ำผัก2 เครื่องแล้วก็มีป้ายของ
อืม
Mr. Salad นะฮะเท่านั้นเองครับ
เป็นโลโกเราไปเลย
เป็นโลโก้เลยใช่ครับผมแล้วก็วิธีการทำวิธีการห่อ
โอ้โฮ 15,000
ฮะ ครับผม
15,000ถ้าสมมุติตัวแทนเราไปขายในพื้นที่
ครับ
นานไหมครับกว่าเขาจะได้ทุนคืนนะครับ
ประมาณจริงๆของชุดเนี้ยมันทำได้400 ชุด400 ชุดก็ใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่ง10 วันเดือนหนึ่งครับประมาณนี้
10วันถึง1เดือน
ครับผมใช่ครับ
ก็อุ๊ยคืนทุนแล้วเหรอ
คืนทุนแล้วใช่ครับผมไม่เกินเดือน
อย่างเดือนแรกเนี่ยเราลงทุนไป
ครับ
เดือนต่อไปก็เป็นกำไรแล้ว
ใช่ครับผมใช่ครับ
เออ
แล้วก็คือของหมดแล้วก็สั่งซื้อซอสซื้ออะไรเรื่อยๆแค่นี้
อืม
เพราะพวกนี้มันคืนทุนง่ายอยู่แล้วครับเป็นของทานมันกำไรมันเท่าตัวฮะ
อะฮะ เออเนาะวิธีการสั่งก็ง่ายด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็โทรมากริ๊งเดียวใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ครับผม
แล้วอย่างวิธีอุปสรรคอะไรต่างๆที่เรายังเจออยู่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับมีแต่เป็นบางตัวซอสบางตัวที่ว่าพวกซอสวาซาบิหรือกระเทียมที่มันจะขาดตลาดบ่อย
อืมๆแล้วทำยังไงอะครับ
นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วปัญหา ถ้าขาดนี่ก็ต้องบอกลูกค้ารอนิดนึงครับตอนนี้ ต้องรอหน่อย
<laughs> บอกเขาตรงๆเลยใช่ไหม
บอกตรงๆใช่ครับผม
ว่าตอนนี้มันไม่มีจริงๆ
ใช่ครับของมันขาดอยู่ให้ช่วยสั่งรสชาติอื่นไปก่อนได้ไหมเพราะมันมีตั้ง18รสชาติคุณก็ช่วยเลือกหน่อย
<laughs> เฉลี่ยกันไปหน่อยแล้วกัน
<laughs> ใช่ครับผม
เพราะว่าบางคนก็แบบเฮ้ยเขาก็อยากจะกินรสเนี้ย
ใช่ครับผม
ก็ต้องรออะเนาะ
ใช่ครับผมใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยขาดแล้วครับจริงๆแต่นี้มันจะมีเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆครับตรงนี้
เออ อืมพูดถึงกำไรหน่อยดีกว่า
ครับ
กำไรเนี่ยคือถ้าขายวันหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำเลยประมาณเท่าไรครับ
กำไรอย่างต่ำๆเลยนะครับทุกคนเฉลี่ยสาขาของตอนนี้อยู่ที่ประมาณ600 ถึง 700 บาท
600 ถึง 700 บาทต่อวัน
ใช่ต่อวันใช่ครับนี่คือขั้นต่ำฮะ
อ๋อคือกำไรเห็นบอกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยเปล่าครับ
ครึ่งต่อครึ่งใช่ครับผมก็คือวันหนึ่งอ่ะผมจะแนะนำลูกค้านะฮะถ้าจะลาออกจากงานประจำคุณไม่ต้องลาออกคุณทำงานประจำไปด้วยผมขอเวลาแค่เวลา2
อืมๆๆอา
ชั่วโมงกับ Mr. Salad
อา
กลับจากงานมาเสร็จคุณมานั่งห่อไว้รับออเดอร์แค่30 กล่อง
อา
แค่นั้นพอละ30 กล่องจันทร์ถึงศุกร์มีกำไรวันอาทิตย์ประมาณ3,000 บาทแล้วฮะ
โอ้โฮ
กำไรต่อวันก็วันละ600 ถึง 750 บาทต่อวัน
เฮ้ยถ้าเกิดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมัน มันได้กำไรขนาดนี้เนี่ย
ครับผม
บางทีเงินมันมากกว่าเงินเดือนอีกนะฮะ
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับผมก็คือถ้าบวกกับเงินเดือนก็พออยู่ได้แล้วครับจริงๆแล้วมันจะดีกว่าอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ามันพลาดจาก
เออ
Mr. Salad ก็ยังมีงานประจำที่เรารอรับอยู่ เพราะในแต่ละพื้นที่เราก็ไม่สามารถการันตีให้ได้ว่าคุณเอาไปคุณจะขายดีหรือเปล่าเราก็บอกไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม มันต้องดูที่แบบทำเลด้วยไหมฮะ
ครับ ใช่ครับผมก็คืออยู่ที่ทำเลด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วอีกอย่างก็อยู่ที่ว่าในสภาพแวดล้อมของเขาครับเป็นยังไงบ้างและการทำการตลาดของลูกค้าด้วยคือเราช่วยได้ในส่วนหนึ่งแต่เราก็ไม่สามารถช่วยเขาได้เต็มที่
อืม อืมคือคุณก็ต้อง support ตัวเองด้วย
ใช่ใช่ครับผมนิดนึง
อย่างนี้จะมีวิธีการหาแนวทางตลาดให้กับลูกค้าของเรายังไงบ้างอะครับ
ฮะ ส่วนใหญ่เวลาลูกค้าซื้อแฟรนไชส์แล้วนะครับผมก็จะทำเพจ
อืม
Facebook ไว้ให้นะครับแล้วก็ทำ
อา
IG ไว้ให้
อา
แล้วก็ช่วยโปรโมทในเบื้องต้นไว้ให้ก่อน
คือมันก็แบบเป็น
ครับ
basic เลยใช่ไหมที่เราจะทำแบบสื่อออนไลน์
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับผมเพราะส่วนใหญ่ผมจะเน้นให้ลูกค้าขายออนไลน์มากกว่า
เออ
อยู่บนตลาดออนไลน์อยู่บน Facebook อยู่บน IG อยู่บน LINE ไทม์ไลน์พวกนี้ครับทุกอย่างที่เป็นโซเชียลทุกอย่างเราจะให้เขาไปอย่างนี้มากกว่า
อา เออเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยคนส่วนใหญ่ที่เขารักสุขภาพอะเขาก็ขี้เกียจออกไปซื้อหน้าร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะ ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมแล้วก็มีบริการ Delivery ถึงบ้านเลย
อืม
ในละแวกบ้านเพราะว่าระยะของผมให้เนี่ย3 กิโลใช่ไหมฮะก็คือจะตีง่ายๆก็3ตารางกิโลเมตรก็อยู่ตรงนั้นนะคุณก็วิ่งส่งไปเลย
อาๆๆ อื
ในหมู่บ้านอย่างส่วนใหญ่อย่างผมอยู่หมู่บ้านจัดสรรก็จะทำใบปลิวนะครับไปแจกกันตามบ้านแล้วก็วันหนึ่งวันหนึ่งมีสักสั่งเข้ามา20กล่องอย่างเงี้ยครับก็โอเคละ
มๆๆๆๆ ครับ เออๆ
ก็ไปได้สบายๆแล้วฮะ
ๆคือมันก็คุ้มค่านะ
ครับใช่ก็20กล่องถ้าเราคิดว่าเป็นงานเสริมก็โอเคครับไม่ได้งานประจำเพราะจริงๆมันลงทุน15,000มันไม่ใช่ลงทุนแบบว่าเป็นแสนๆที่จะต้องได้อะไรกลับมาที่มันเยอะๆหวือหวาอย่างเงี้ยครับ
เออ <chuckles> อือๆๆ อืม
ประมาณอย่างนั้น
รสชาติก็มีหลากหลายด้วยแล้วก็อันนี้เนี่ยตัวผักสลัดเราก็ไปดีลให้กับคนในพื้นที่ด้วย
ครับผมใช่ครับ ฮะ ใช่ครับผม
อย่างงี้อนาคตเนี่ยเราจะมีวิธีการขยายตลาดยังไงบ้างอะครับ
ขยายตลาดยังไงตอนนี้เหรอครับคือตอนนี้ผมกำลังวางแผนอยู่ว่าจะเอาขายควบคู่กับเป็นน้ำสมุนไพร
อืม
ที่กำลังคิดอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้สรุปเรื่องสูตรมาว่าสูตรจะเอายังไงเพราะว่าคำนวณแล้วต้นทุนเนี่ยโอเครสชาติความเข้มข้นเนี่ยมันเข้มข้นกว่าที่อื่นแต่ต้นทุนมันสูงแบบสูงมากจนเราไม่รู้ว่าแบบราคาถ้าขายไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะรับได้ไหมครับ
อะฮะๆ <laughs>
แล้วก็อีกอย่างคือตอนนี้นี่กำลังจะขยายว่าเป็นตลาดที่เป็นหน้าร้านลูกค้าที่ต้องการเปิดแล้วไปเปิดหน้าร้านจริงๆอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ คือตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยเราจะขายผ่านทางออนไลน์ยังไม่มีหน้าร้าน
ใช่ ยังไม่มีครับผมใช่ครับผมคือมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันใช่ครับผม
ก็แล้วแต่คุณคุณมีหน้าร้านคุณก็เปิดของคุณเราก็มีโลโก้ไปแปะให้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับมีโลโก้แปะให้แล้วก็ไปช่วยจัดร้านจัดอะไรให้
อืม อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหน้าร้านก็ไม่เป็นไรก็เปิดออนไลน์เป็น Facebook ไปก่อน
โอ้โฮ
ทำที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนๆก่อนอย่างนี้ครับครับผม
เออ ครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะที่น่าสนใจอย่างนี้เนี่ยถ้าใครสนใจกับการที่จะมาเรียนรู้หรือว่าทำแฟรนไชส์มีเบอร์ติดต่อหรือว่าช่องทางยังไงบ้างอะครับ
ฮะ ครับ ครับผม ครับมีครับก็คือโทรเข้าไปที่เบอร์กลางได้เลยฮะ 096 865 6424
อา ครับ อืม
นะฮะหรือ 097 289 9229 ครับ
อืมช่องทางอื่นๆนะครับ
โทษ 249 249 9229นะเบอร์โทร
อาเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน
<chuckles> ครับผม
ส่วนช่องทางอื่นๆเฟซบุ๊ก
ก็เป็น ทาง Facebook ก็เป็น www.facebook.com/mrsalad เลยครับผม
ไอจี
IG ก็เป็น Mr. Salad เลย
อ๋อ search ง่ายด้วยคำเดียวจบเลยโอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะฮะที่คนที่ทำงานประจำอยู่และอยากจะมีรายได้เสริมก็สามารถมาเรียนรู้ได้
ครับ ได้ครับผมใช่ครับ ฮะ ฮะ ครับผม ใช่
วิธีเรียนรู้ก็ไม่ยากด้วยผมก็ได้ทดลองทำแล้วจริงๆวันเดียวก็
ใช่ครับ 3 ชั่วโมง
คือ <laughs> ก็ได้แล้ว
ได้แล้วครับผมใช่ครับฮะ
นะอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะฮะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับ
ครับ
คุณอ้ำมากๆนะฮะที่มามอบความรู้แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงละกันให้คุณผู้ชมนั้นหันมาทำธุรกิจนะฮะขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับการทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเรานั้นมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีสูตรที่พลิกแพลงนะครับเหมือนธุรกิจของคุณอ้ำนะครับที่มีการพลิกแพลงจากอาหารญี่ปุ่นกลายมาเป็นค็อกเทลผักนะฮะที่ตอนนี้ได้รับความยอมรับนะฮะในตลาดนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นั่นเองครับและสำหรับใครที่สนใจธุรกิจนะครับก็สามารถติดตามชมรายการของเราได้ผ่านทางแฟนเพจที่แฟนเพจรายการทำงานทำเงินหรือใครที่ต้องการอยากจะติดตามชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถไปติดตามชมกันได้ในช่องของ YouTube ที่ช่อง Me Infinity Channel ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสและไอเซเว่นครับ และวันนี้นะครับรายการของเราก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสานฝันธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้สำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีครับ